สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรวันนี้พบกับราคาสินค้าเกษตรกรไทยอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรก็ว่าได้เพราะว่าพาณิชย์ได้เผยออกมาแล้วว่าจะลดราคาปุ๋ยปรับลดลง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็มีพอต่อความต้องการของตลาดไม่ขาดแน่นอนอันนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์สินค้าปุ๋ยเคมีที่คลังสินค้าของบริษัทเจียไตจำกัดที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองซึ่งเป็นคลังเก็บสินค้าปุ๋ยเคมีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งโดยจากการสำรวจพบว่ามีปริมาณปุ๋ยเคมีเป็นจำนวนมากและทางบริษัทยืนยันว่าจะมีการนำเข้ามาเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องรวมทั้งมีแผนที่จะนำเข้ามาจากบริษัทซาบิกซึ่งเป็นผู้ผลิตปุ๋ยเคมีรายใหญ่ของซาอุดิอาระเบียด้วยนั่นเอง จากการติดตามสถานการณ์และการลงพื้นที่สำรวจในครั้งนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าปัญหาปุ๋ยเคมีขาดแคลนจะไม่เกิดขึ้นและปริมาณปุ๋ยมีเพียงพอต่อความต้องการใช้ของเกษตรกรที่อยู่ในช่วงฤดูกาลเพาะปลูกหรือเตรียมที่จะเพาะปลูกรอบถัดไปดังนั้นขอให้เกษตรกรเบาใจได้นั่นเองครับร้อยตรีร้อยตรีจักรากล่าวว่าสำหรับสถานการณ์ราคาน้ำจำหน่ายปุ๋ยเคมีแม้ราคายังอยู่ในระดับที่สูงอยู่ซึ่งเป็นไปตามราคาก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกเพราะวัตถุดิบแม่ปุ๋ยทำจากก๊าซธรรมชาติแต่ขณะนี้พบว่าราคาได้ปรับลดลงมาจากช่วงกลางปีที่ผ่านมาแล้วโดยปุ๋ยยูเรียของเกษตรกรที่ใช้กันมากที่สุดราคาลดลงมาแล้วประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามราคาปุ๋ยตลาดโลกที่ปรับตัวลดลงซึ่งกรมจะติดตามและตรวจสอบสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อและไปกำกับให้จำหน่ายในราคาที่สอดคล้องกับต้นทุนอันแท้จริงนั่นเองครับทั้งนี้กรมยังได้ลงพื้นที่ติดตามการจำหน่ายปัจจัยเกษตรกรเช่นปุ๋ยเคมีปุ๋ยยาปราบศัตรูพืชที่สหกรณ์การเกษตรบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีนางสาวอาภรณ์ชายวงศ์ผู้อำนวยการกลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดฉะเชิงเทราและนายเทพวิทย์เตียวสุรัตน์กุลอุปนายกสมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทยร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วยช่วงนี้สหกรณ์ได้จัด งานจำหน่ายปัจจัยการเกษตร ที่มีผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเคมีและปัจจัยการเกษตรมาจัดงานแสดงและลดราคาจำหน่ายสินค้าประมาณ สามสิบ ราย เพื่อให้เกษตรกรได้ไปเลือกซื้อไปใช้และช่วยลดต้นทุนในการผลิต ซึ่งเท่าที่สำรวจราคาปุ๋ยเคมีในงานพบว่าราคาลดลงถึงตันละประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท หรือกระสอบละ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาทต่อกระสอบนั่นเองครับ นี่ก็คือความคืบหน้าของราคาปุ๋ยที่พาณิชย์ออกมายืนยันแล้วว่าได้ลดลงไปแล้วนั่นเอง จะลดได้หรือลดลงไม่ได้ก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับ หรือว่าจะเป็นแค่ คำพูดที่ผายออกมาหรืออย่างไร เกษตรกรต้อง ไปสัมผัสด้วยได้ตนเองนั่นเองครับ ชอบคลิปนี้มีประโยชน์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ